ชื่ออะไรเลขที่อะไร เนาะ วันนี้ครูจะไปสอนไปไม่เยอะเพราะว่า ไปสอนสัก2ข้อไม่รู้ยาวหรือเปล่า เนาะ เพื่อที่จะให้นักเรียน ไปทบทวนไว้สอบ เย็นนี้2 ทุ่มเนาะ ครูไม่ให้แนวแล้วนะ คือมันจะก็เป็นเดิมๆอะค่ะเดิมๆที่เราเรียนมาตามที่ครูให้แนวก่อนเก็บคะแนนแหละมันเป็นรวมอยู่ในกลางภาคเนาะ โอเค เรารู้จักสูตรไซน์บวกไซน์ลบคอสบวกคอสลบแล้วแทนบวกแทนลบแล้วนะคะ อันเนี้ยมันก็คือสูตรแหละแต่เราไม่รู้ว่า <clears throat> ไซน์5พายส่วน12เนี่ยเอามันไม่มีบวกไม่มีลบเราจะทำไงนะคะเพราะฉะนั้น วิธีการกระทำยังไง5พายส่วน12เนี่ย เราเอามุมที่เราทราบมันมีมุมอะไรบ้าง พายส่วน3พายส่วน4พายส่วน6ลืมไปพายส่วน2นี่เนาะ มุมที่เราทราบเนี่ย มันมีส่วนตามนี้นะคะนักเรียนดูโจทย์เขาต้องการ5พายส่วน12ดูนะคะ5พายส่วน12แสดงว่าตัวส่วนต้องเป็น12แน่นอน เพราะฉะนั้น ตัวส่วนที่เราทราบนี่อันนี้สมมติเป็นกระดาษทดนะ ส่วน3ส่วน4ส่วน6ส่วน2 2 3 4 6เนี่ย เรามาดูว่า คอรนอของอะไรมาบวกมาลบกันแล้วได้12สมมุติ ครูสุ่มคอรนอของพายส่วน3กับพายส่วน4ใช่ไหมคะ คอรนอของอันนี้ทดสอบดูนะว่ามันจะใช่หรือไม่ใช่นะคะ พายส่วน3กับพายส่วน4เราไม่รู้หรอกว่ามันจะนำมาบวกมันนำมาลบแล้วได้5พายนะคะ คอรนอมันคือ12ใช่ไหม3กับ4อ่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องทำตัวส่วนให้เท่ากัน3คูณอะไรแล้วถ้าได้12ก็คูณ4คูณ4มันก็ได้4พายใช่ไหม อันนี้ได้4พายต่อไปส่วน4ทำให้เป็น12ก็คูณ3คูณ3มันได้3พาย นักเรียน4พายกับ3พายเนี่ยเราจะนำมาบวกมาลบกันมันก็ไม่ได้5พายใช่ไหมคะถ้านำมาบวกได้7พายถ้านำมาลบได้ พายเดียว ได้พายส่วน12กับ7พายส่วน12แสดงว่า ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ พายส่วน3กับพายส่วน4มาบวกหรือมาลบกันอ่ะเราลองทดสอบ พายส่วน4กับพายส่วน6สิคอรนอของมันคือ4กับ6นะคะคอรนอของมันคือ12นะคะทำตัวส่วนให้เท่ากัน4ต้องการทำให้เป็น12มันก็ต้องคูณ3คูณ3 3คูณพายได้3พาย ต่อไป6ทำให้12ก็คูณ2คูณ2 2คูณพายได้2พายนักเรียนดู ที่เราได้3พายกับ2พายแสดงว่านำมาบวกกันแล้วได้5พายเพราะฉะนั้น5พายส่วน12เนี่ยมันเกิดจาก พายส่วน4บวก พายส่วน6เนี่ยนะที่มานะคะ ต้องหาก่อนนะว่าคอรนอของมันคืออะไรนะคะ เพราะฉะนั้นมันอยู่ในรูปของไซน์บวกนะคะก็คือ ไซน์พายส่วน4บวก พายส่วน6นี่นะก่อนอื่นเราต้องหาก่อนเหมือนที่ครูพาทำมาค่ะ ถ้าข้อนี้ยังไม่เข้าใจเดี๋ยวอีกพาทำอีกข้อหนึ่งนะคะอีกข้อหนึ่ง เพราะฉะนั้นไซน์บวกอันนี้มันคือ A อันนี้คือ B นะคะไซน์บวกเกิดจากไซน์คอสบวกคอสไซน์ ไซน์ คอส บวก คอส ไซน์ นี่เห็นไหมตอนแรกเขาให้ไซน์5พายส่วน2อยู่ดีมาเป็นพายส่วน4บวกพายส่วน6ครูให้ที่มาแล้วนะว่าทำไมมันถึงเป็นพายส่วน4บวกพายส่วน6เราต้องทำส่วนให้เท่ากันแล้ว มาบวกกันมันก็จะได้5พายส่วน12เนาะ เอาต่อไป เหมือนเดิมค่ะเราใช้เข้าสูตรแล้วไซน์บวกกระจายได้ไซน์คอสบวกคอสไซน์เนาะนักเรียนก็ไปหามุมเลย ไซน์พายส่วน4ก็คือ45คือรูท2ส่วน2คอสพายส่วน6ก็คือคอส30ได้ รูท2ส่วนไอ้รูท3รูท3นะเดี๋ยวเขียนใหม่ คอสเหลือ3นิ้ว บวกด้วย คอสพายส่วน4ก็เหลือ2นิ้ว ต่อไป ไซน์30นี้ค่ะเป็น1ส่วน2มันอยู่ในรูปของการคูณเศษส่วนนะคะ จับเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนได้รูท6ส่วน4บวกฝั่งนี้ก็เป็นรูท2ส่วน4ต่อไป ตัวส่วนเท่ากันแต่ ตัวเศษ รูทไม่เหมือนกัน ก็บวกกันไม่ได้ก็ตอบแค่นี้ ต่อไปเรามาดู อีกข้อหนึ่งอันนี้เป็นข้อหนึ่งเนาะเป็นข้อสองแล้วกัน แทน ข้อนี้จะยาวอยู่นะเนี่ย แทนพายส่วน12แทนพายส่วน12เรามาดูกระดาษทดกัน พายส่วน12เรามาดูค่ามุมตรงนี้นะนักเรียน เพราะฉะนั้นเราต้องทำตัวส่วนให้เป็น12จับคู่ตัวไหนก็ได้นะคะที่มันคอรนอของมัน12อาจจะพายส่วน4พายส่วน3กับพายส่วน4พายส่วน ตอนเนี้ย พายส่วน4กับพายส่วน6ก็ได้ใช่ไหม พายส่วน3กับพายส่วน6ไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นมันได้2คู่พายส่วน3กับ พายส่วน4แล้วก็ ครูจับคู่ไว้แล้วกัน พายส่วน3กับพายส่วน4แล้วก็พายส่วน4กับ พายส่วน6นี่นะเราลองจับคู่วันแรกดูนะคะนักเรียน คอรนอของ3กับ4อันนี้ครูทดสอบแล้วที่จริงครูรู้แล้วว่ามันคืออะไรนะคะ มัน3กับ4มันคือ12เนาะ อันนี้คูณ3ทำอะไรได้12ก็คูณ4คูณ4มันได้4พาย4ทำอะไรได้12ก็คูณ3คูณ3มันได้3พาย อันนี้4พายกับ3พาย นักเรียน สามารถนำมาลบกันได้มันได้เป็นพายส่วน12ใช่ไหมอันนี้มันใช่แล้วนะ เราลองมาดูว่าพายส่วน4กับพายส่วน6มันใช่ไหม คอรนอของ4กับ6เป็น12เหมือนกันใช่ไหมคะ4ทำให้เป็น12ก็คูณ3คูณ3นี้เป็น พาได้3พาย อันนี้คูณ2คูณ2ได้2พาย ก็ได้นำมาลบกันได้พายส่วน12อันนี้ ได้ทั้งสองค่าเลยนักเรียนเพราะฉะนั้นนักเรียนเอาค่าไหนก็ได้ เรามาดูแทนพายส่วน12มันเกิดจากแทน เอาค่าไหนก็ได้ครูลองเดี๋ยวครูลองเอาพายส่วนนี้แล้วกัน พายส่วน4ลบ <coughs> พายส่วน พายส่วน3ใช่ไหม พายส่วน3ลบพายส่วน4เห็นไหมคะ มันเกิดจากแทนลบนะ แทนลบ A R พายส่วน3ลบพายส่วน4แทนลบ แทนลบเกิดจากแทน A ก็คือแทนพายส่วน3ลบ แทน B ก็คือพายส่วน4โอ้ยลืมใส่แทน แทนพายส่วน4 1ลบด้วย แทน พายส่วน3แทนพายส่วน4นักเรียนฝั่งกระดาษทดครูลบได้ไหมหรือนักเรียนจะจดตามอยู่
ลบเลยก็ได้ครับ
โอเคงั้นครูลบกระดาษทดนะ ถ้าต้องลบแบบนี้ถ้าเคลียร์หมดคือมันจะไปหมดเลย โอเค ครูขึ้นข้างบนนะ จะได้เป็น เอาละแทนในสูตรละแทนพาย แทนพายส่วน3คือแทน60แทน60มีค่าเป็น รูท3นักเรียนดูครูด้วยนะเผื่อครูคิดเลขผิด ต่อไปแทนพายส่วน4 45ได้1ส่วนด้วยข้างล่าง1ลบด้วยแทนพายส่วน3รูท3แทนพายส่วน4คือ1อันนี้คือแทนค่าแล้วเนาะ
ครูคะมันต้องเป็นหนึ่งบวกหรือเปล่าคะ
ต่อ อะไรนะคะ บวก อะไรนะ
มันต้องเป็นบวกหรือเปล่าคะ
เป็นอะไรนะ
หนึ่งบวกอะค่ะ
1บวกใช่มันเป็น1บวก ถ้าข้างบนเป็นลบข้างล่างเป็นบวกข้างบนเป็นบวกข้างล่างเป็นลบ ดีมากให้สังเกตครูดีๆ ครูจะผิดไม่รู้ตัวต่อไป รูท3กับ รูท1ข้างบนนะ รูท3กับลบ1บวกลบกันไม่ได้ก็ติดไว้ตรงนั้นแหละ ต่อไปด้วยส่วนข้างล่าง1บวกรูท3คูณ1ได้รูท3มันตอบได้หรือยังยังตอบไม่ได้เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันอยู่ตัวส่วนยังติดรูทนักเรียนต้องนำความรู้เรื่องเลขยกกำลังก็คือเรื่องการสังยุกต์มาใช้ในตรีโกณด้วยนะคะ เราต้องสังยุกต์ตัวส่วนก่อน แล้วนำมาคูณทั้งเศษและส่วนได้เป็น1ลบรูท3ส่วนด้วย1ลบ รูท3นี่นะ นักเรียนน่าจะเรียนมาแล้วเรื่องการสังยุกต์ ต่อไป คูณค่ะ คูณแจกแจง รูท3คูณ1ได้ รูท3รูท3คูณลบรูท3ได้ ลบ3นะ ต่อไป ลบ1คูณ1ได้ ลบ1ลบ1คูณลบรูท3ได้บวกรูท3ข้างบนนะ ต่อไปข้างล่างครูทำให้เป็นผลต่างกำลังสองได้หน้าคือ1กำลังสองลบด้วย หลังกำลังสองคือรูท3กำลังสอง ต่อไปข้างบน ข้างบนรูท3บวกรูท3มันเป็นรูทเหมือนกันนำตัวเลขข้างหน้ามาบวกลบกันได้2รูท3ลบ3ลบ3ลบ1ได้ลบ4ใช่ไหม ส่วนด้วยข้างล่าง1กำลังสองได้1ลบรูท3กำลังสองได้3มันก็จะได้เป็น2รูท3ลบ4ส่วนด้วยลบ2ตัดได้ไหม เอาจริงๆเดี๋ยวครูแยกให้ดูที่จริงมันตัดเลยก็ได้มันจะแยกได้เป็น2รูท3ส่วนลบ2ลบด้วย4รูทส่วนด้วยลบ2ใช่ไหม มันก็จะได้ตัดได้ลบรูท3ใช่ไหมลบรูท3อันนี้ก็เป็นบวก2ใช่ไหม ลบ ได้2ลบรูท3อ่ะโอเค ข้อนี้ตอบแค่นี้นะคะ มีอีกสักข้อไหมหรือว่าจะจบเลยแล้วจะหัวข้อนี้เลยขึ้นมุม2เท่าเดี๋ยวคาบหน้าค่อยขึ้นมุม2เท่าแล้วกัน หาแบบฝึกก่อน จุดพายส่วนจุดศูนย์ นักเรียนเอาอีกสักข้อไหมคะ <coughs> ว่ายังไง เอาอีกสักข้อไหมหรือพอแค่นี้ ครูจะยังไม่ขึ้นมุม2เท่านะอะไรนะคะ
พอแค่นี้ครับพอแค่นี้
เอาแค่นี้ โอเคยกตัวอย่างให้ดูเป็น2ข้อนะถ้าอยู่ในรูปนี้เฉยๆเนาะเพราะว่า ต่อไปจะขึ้นสูตรใหม่คือมุม2เท่านะคะอันนี้สูตรนี้คือ6สูตรเนี้ยเราจบแค่นี้เนาะคาบหน้าเราจะมาขึ้นเป็นมุม2เท่า อีก ทั้งหมด5สูตรนะคะมุม2เท่าเป็นยังไงบ้างนะคะนักเรียนบอกว่าคือตอนนี้มุมผลบวกผลต่างกูยังงงไปหมดแล้ว ใช่ไหม ยังมีสูตรอะไรอีกเยอะแยะนะคะโอเคงั้น capture วันนี้ครั้งที่4ใช่ไหมมีแค่2ข้อแค่นี้นะคะ มีคนเข้ามาเพิ่มไหมคะ โอ้ดินสอคือใส่ ภูริศมาหรือยัง ภูริศยัง จิตรพัฒน์มาหรือยัง เงียบ งามพิษมาหรือยัง เงียบ โอเค แค่นี้ค่ะ ขอบคุณมากที่ให้ความร่วมมือเจอกัน วันนี้2 ทุ่มนะคะ เวลาที่เหลือไปทบทวนก่อนสอบ ถ้านักเรียนทำข้อสอบเก็บคะแนนรอบที่แล้วได้ กลางภาคนักเรียนก็ทำได้นะคะ20 ข้อ 20 คะแนนนะคะ โอเค แค่นี้ค่ะ
นักเรียนเคารพ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ